ช่วงสนุกจัง ฟังนิทาน
นิทานมาแล้วครับเด็กๆในช่วงนี้นะครับ เราก็มาฟังเรื่องราวการผจญภัยของ หุ่นยนต์ที่ชื่อป๋องป๋องกันต่อนะครับ เด็กๆจำได้ไหมป๋องป๋องอ่ะเขาเป็นหุ่นยนต์ของคุณนักประดิษฐ์ ที่ตอนหลัง ถูกเอาไปเก็บไว้ แล้ววันหนึ่งป๋องป๋องก็ถูกขายไป แล้วป๋องป๋องก็ได้ผจญภัยเยอะแยะเลย ไปอยู่ในป่า ไปช่วยชาวนาทำนา นะครับ ไป เมื่อวานนี้ไปช่วยเมืองใช่ไหมครับเด็กๆคงจำใครที่ฟังคงจำได้เมืองที่มีโรคระบาดน่ะ ป๋องป๋องก็ไปช่วยเป็นหุ่นยนต์ส่งของได้
อืมค่ะ
แต่ว่าป๋องป๋องก็ได้ยินสัญญาณเรียกจากหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เขาก็เลยต้องออกเดินทางไป
ค่ะ
พอป๋องป๋องช่วยเมืองนั้นนะครับช่วยส่งของส่งอาหารส่งยาส่งของจำเป็นจนคนไม่ต้องออกจากบ้านเท่าไหร่เนี่ย โรคระบาดก็เริ่มซาไป ป๋องป๋องก็เลยบอก ผมต้องขอเดินทางต่อนะครับ และป๋องป๋องก็เดินทางมาตามสัญญาณเรียกต่อไปครับ นะครับป๋องป๋องก็เดินมาเรื่อยๆตามสัญญาณแล้วสัญญาณมันก็ดังขึ้นทุกทีเลยดังแบบ ยิ่งเดินใกล้เข้าไปนะครับ สัญญาณก็ดังถี่ขึ้น โอ้ป๋องป๋องบอกแสดงว่าใกล้ๆเนี่ยต้องมีหุ่นยนต์อยู่ใกล้ๆแน่เลย นะครับป๋องป๋องก็รีบเดินไปนะครับ ป๋องป๋องก็ไปถึง เมืองอีกเมืองหนึ่งครับเด็กๆนะป๋องป๋องเดินเข้าไป เมืองนี้ก็มีคนเดินไปเดินมาตามถนนนะครับ แต่ละคนก็ใส่หน้ากากอนามัยหมดเลยนะ แสดงว่ามีโรคระบาดเหมือนกันแต่ว่าไม่รุนแรงมาก คนก็มาเดิน ป๋องป๋องก็เดินพอป๋องป๋องเข้าเมืองนะสัญญาณเรียกจากหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งมันก็ดังอย่างนี้เลย ป๋องป๋องก็เดิน ป๋องป๋องเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยนะ เดินไปยังไม่ทันเจอหุ่นอีกตัวเลยเนี่ย เจอคุณยายคนหนึ่ง ถือไม้เท้า
โอ้ทำยังไงเนี่ยยายจะข้ามถนนก็ไม่รู้จะข้ามยังไงรถก็น่ากลัวยายก็ตาไม่ค่อยจะดีเออ
โอ้ย นะครับป๋องป๋องเห็นดังนั้นนะครับ ป๋องป๋องนี่เขาถูกสร้างมาให้เป็นหุ่นยนต์ที่ต้องช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมครับ ป๋องป๋องก็รีบเดินเลย ไปยืนข้างๆคุณยายเลย แล้วก็บอก คุณยายครับผมจะพาคุณยายข้ามถนนนะครับ
เออเจ้าหน้าเหมือนกับหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งนะหน้าคล้ายๆกันเลย
โอ้
เอ๊ะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยถูกส่งมาช่วยงานในเมืองนี้ใช่ไหมเนี่ย
นะครับ นะครับ ป๋องป๋องยังไม่ตอบนะครับป๋องป๋องก็คล้องแขนคุณยายเลย แล้วเดินแล้ว ป๋องป๋องเขามีวิธีนะครับที่หัวป๋องป๋องนะครับก็มีไฟโผล่ขึ้นมาเป็นไฟแดงวับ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 นะครับพอรถเห็นแต่ไกลก็ต้องชะลอ
เออเดินช้าๆนะเออยายขาไม่ค่อยจะดี
ครับ ป๋องป๋องก็เดินแล้วพาคุณยายข้ามถนนโดยปลอดภัย
อืมขอบใจมากเจ้าหนูน้อย
แล้วป๋อง ป๋องก็ถามว่าคุณยาย จะข้ามถนนไปทำไมครับ
เออก็ยายมีหน้าที่เนี่ยจะต้องไปรับหลานตัวเล็กๆอ่ะตอนเช้าตอนเย็นน่ะ อ๋อ เขาบอกแม่เขายังไม่กลับจากที่ทำงานเลย
อืมครับ แล้วคุณยายก็ได้เล่าให้ฟังว่าในเมืองนี้นะ มีหุ่นยนต์คล้ายๆป๋องป๋องอีกตัวหนึ่งนะ คอยดูแลเด็กๆทั่วเมืองเลย ตอนเช้าก็คอยดูแลเด็กๆที่จะข้ามถนนมาโรงเรียน พอตกเย็นก็ คอยอยู่เป็นเพื่อนกับเด็กๆคอยดูแลเด็กๆที่ผู้ปกครอง ยังไม่มารับ
แต่เจ้าน่ะตัวใหญ่กว่านะเจ้าน่ะตัวนั้นตัวเล็กก็ดีแล้วล่ะจะได้มีเพื่อนช่วยกันสองตัวเลย
โอ้ป๋องป๋องได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากเลยนะครับ แล้วก็ถามคุณยายโรงเรียนที่หุ่นยนต์เขาทำงานนั่นอยู่ตรงไหนครับ
ก็แถวแถวนี้แหละเดี๋ยวก็เจอต้องเดินไปทางซ้ายหน่อยเดียวก็ถึงแล้วหัวมุมถนนน่ะ
ป๋องป๋องดีใจมากรีบเดินไปเลยตุบตับตุบตับเลยนะครับยิ่งเดินไปนะครับสัญญาณของหุ่นยนต์อีกตัวนึงก็ดังมากเลยแล้วดังถี่ด้วย แต่ป๋องป๋องยังไม่เจอหุ่นยนต์ป๋องป๋องก็ต้องขึ้นสะพานใช่ไหมครับระหว่างจะขึ้นสะพานน่ะมีคุณลุงคนหนึ่งอ่ะ มีคุณหลานซ้อนท้ายจักรยานอยู่ ทีนี้สะพานมันสูงอ่ะหลานก็ตัวอ้วนๆหนักด้วยคุณลุงก็เลยจูงจักรยานโอ้ยไม่ค่อยไหว ไม่ค่อยไหว ป๋องป๋องทำยังไงครับ
คุณลุงครับคุณลุง ลุงครับคุณลุงเดี๋ยวผมช่วยคุณลุงเข็นนะครับผมแข็งแรงครับคุณลุง
ว้าว ได้เลย ได้เลยได้เลยโอ้
อาจจะจูงจักรยานไป
แล้วว่าแล้วป๋องป๋องก็ช่วย จูงจักรยาน ปึ๊บขึ้นสะพานเลย แล้วพอคุณลุงเห็นป๋องป๋องก็บอกอ้าว นี่เจ้าไม่ใช่หุ่นยนต์ตัวเล็กที่ช่วยงานอยู่นี่นะเนี่ย
ผมตัวใหม่ครับผมเพิ่งมาถึงเมืองแล้วครับผมกำลังตามหาเพื่อนพอดีเลยครับ
โอ้นี่ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาอีกทีก็จะเจอโรงเรียนนะ ตอนนี้หุ่นยนต์ตัวนั้นกำลังดูแลเด็กๆอยู่
โอ้ขอบคุณมากครับ
ป๋องป๋องก็เดินไปนะครับ ป๋องป๋องเดินไปก็ยังไม่ถึงโรงเรียนเลยเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อยู่เรามองที่ต้นไม้บนต้นไม้มีตัวอะไรเกาะอยู่นะ
ลงมาแล้วนะ ลงมา มันอยู่นี่เลย
ปรากฏป๋องป๋องเห็น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้มีเจ้าแมว นะครับ เจ้าแมวตัวขาวเนี่ยซนปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วลงไม่ได้ไงนะ ป๋องป๋องก็เลยเดินเข้าไปหาเด็กผู้หญิงบอก ไม่ต้องร้องไห้นะเดี๋ยวเราจะช่วยเอาลูกแมวลงมาให้นะ
อยู่บนโน้นนะคะอยู่บนโน้นเลย
ว่า ป๋องป๋องก็เดินไปนะครับเดินไปแล้วก็ไปยืนใต้ต้นไม้ป๋องป๋องตัวหนักเกินกว่าจะปีนต้นไม้ได้เด็กๆรู้ไหมป๋องป๋องเขา ช่วยลูกแมวได้ไง ป๋องป๋องเขาก็ยืดขายาวเลยปื๊ด สูงเลยนะครับขึ้นไปถึงตรงที่กิ่งไม้ที่เจ้าแมวเกาะอยู่เลย แล้วก็อุ้มลูกแมวลงมาแล้วก็ขาก็หดลงมาปื๊ดสั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
แล้วก็เอาแมว
เฮ้ยหนูได้ลูกแมวคืนมาแล้วเห็นไหมกระโดดไปอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่โดดแล้วนะ
มาส่งให้เด็กผู้หญิง <laughs> นะครับและป๋องป๋องก็ได้ยินเด็กผู้หญิงพูดว่าอุ๊ยคุณเป็นหุ่นยนต์อีกตัวที่ตัวโตกว่าตัวที่หนูเคยเจอนะ
ใช่คุณทำไมตัวยืดเหรอหรือว่ายังไง
ฉันเป็นหุ่นยนต์ที่ ช่วยเหลือคนได้ทุกหลายแบบเลยนะ
เหรอ
เดี๋ยวฉันจะไปหาหุ่นยนต์ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
อ๋อคุณเป็นอีกตัวหนึ่งเหรอ
ใช่แล้วนะครับ ป๋องก็รีบเดินไปเลยครับเดินไปพอเดินไปพอป๋องป๋องเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาก็ถึงหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งสัญญาณก็ดังอย่างนี้เลย
อืม
และป๋องป๋องก็ได้พบกับหุ่นยนต์ที่คล้ายๆกับป๋องป๋องเลยนะแต่ว่าตัวเล็กกว่าป๋องป๋องสักครึ่งหนึ่งนะครับ กำลังเดินจูงมือเด็กดูแลเด็กนะครับคอยพาเด็กมาส่งให้ผู้ปกครองนะครับเพราะหุ่นยนต์ก็จำผู้ปกครองได้ทุกคนเลย ดูแลเด็กนะครับคนไหนจะข้ามถนนหุ่นยนต์ก็พาข้ามนะครับวิ่งป๋องป๋องก็เลยรีบเดินไป แล้วก็กล่าวทักทายกับหุ่นยนต์ตัวเล็กนั้นว่าสวัสดีเราชื่อป๋องป๋องหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ตอบว่า
อ๋อ สวัสดีสวัสดีเราชื่อแป๋งแป๋งไงโหเราเหมือนชื่อพี่น้องกันเลยนะเธอป๋องป๋องฉันแป๋งแป๋ง
นะครับแล้วป๋องป๋องก็ถามว่าเธอเป็นหุ่นยนต์ที่คอยดูแลเด็กในเมืองนี้ใช่ไหม
ใช่เลยเด็กๆน่ารักทุกคนเลย
ถ้าเราจะขออยู่ในเมืองนี้ช่วยงานเธอจะได้ไหม
อือหือ ดีใจเลยสิฉันจะได้ มีเพื่อนด้วยแล้วก็ช่วยกันดูแลทั่วถึงเพราะว่าเด็กที่เนี่ยเยอะนะ ช่วยกันนะดีมากเลย
ครับตั้งแต่นั้นมานะครับเมืองเมืองนี้ก็มีหุ่นยนต์สองตัว ที่คอยช่วยเหลือดูแลเด็กๆทุกคนนะครับแล้วก็ช่วยงานได้ทุกอย่างเลยนะครับหุ่นตัวแรกเป็นหุ่นตัวเล็กๆชื่อว่าแป๋งแป๋งนะครับ ตัวนี้ว่องไวหน่อยอีกตัวหนึ่งเป็นหุ่นตัวใหญ่ๆแข็งแรงชื่อว่าป๋องป๋องนะครับ ทั้งสองตัวก็ขยันขันแข็งไม่มีเหน็ดมีเหนื่อยเลยนะครับคอยช่วยเหลือดูแลเด็กๆในเมืองนี้นะครับให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ช่วยงานผู้ใหญ่ด้วยนะครับตั้งแต่นั้นมาป๋องป๋องกับแปงแปงก็ไม่เหงานะครับเพราะว่าสองตัวเป็น
โน่นไง
หุ่นยนต์ที่ช่วยกันแล้วก็มีงานให้ทำมากมายทั้งวันเลย และการผจญภัยของ
นั่นไงป๋องป๋อง
ป๋องป๋องก็ จบลงแล้วครับ
โอ้ยขอต่ออีกหน่อยป๋องป๋องดูทางโน้นสิคุณยายเดินมาแล้วไปไปไปช่วยกันเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ รีบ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 นะครับ
จบแล้ว
อ่าจบแล้วครับ สนุกไหมครับเด็กๆ
นะคะ เออเนาะ
เดี๋ยว วันจันทร์นะครับก็จะเป็นนิทานชุดใหม่ให้เด็กๆได้ฟังกันนะครับ
อ้าวแล้วหุ่นยนต์ไปไหนแล้วคะพี่แมว
หุ่นยนต์ก็ยังช่วยงานเด็กๆช่วยดูแลเด็กๆอยู่ในเมืองนี้ล่ะครับ
อ๋อ
ถ้าเด็กๆผ่านไปก็อาจจะเจอก็ได้นะครับ
อ๋อ แล้วหุ่นยนต์เนี่ยตอนนี้มันมีโรคระบาดโควิด -19 นะหุ่นยนต์เขาต้องใส่หน้ากากอนามัยไหมคะ
อืม อ๋อไม่ต้องครับหุ่นยนต์เขาไม่ติดโรคใครเขาไม่มีชีวิตไงเชื้อโรคเจริญเติบโตในตัวเขาไม่ได้
อ๋อ เหรอ
แต่หุ่นยนต์นะเขาติดที่พ่นยาฆ่าเชื้อไว้ที่ตัวด้วยแหละ
คัน นี้หนูสงสัย ใช่
พอเวลาพอเวลาเขาจะไปจับมือกับเด็กนะเขาจะพ่นยาฆ่าเชื้อที่มือเขา
อันเนี้ย ค่ะ อ้ายนั่นไงนั่นไงที่ป้าสงสัยเพราะเขาไปจับ
มือเขาสะอาดเลย เออ
เด็กหลายหลายคนจับคุณยายจับคุณลุงจับแมวเชื้อโรคมันก็จะติดอ๋อเขาพ่นยานี่เอง
อืม อ่า ใช่เพราะพอก่อนนอนนะก่อนกลางคืนหุ่นยนต์จะพักเครื่องปิดเครื่องนะก็จะมีคุณลุงคนหนึ่งที่เขาเป็นช่างอะครับเขาก็จะมา
อืมอืม
ทำการ ล้างขัดถูหุ่นยนต์ให้สะอาดเลย
โอ้ยดีจังเลย
อ่า นะครับไม่ต้องกลัวครับเด็กๆก็เหมือนกันนะเวลา
ก็ ก็เหมือน
จะไปหยิบไปจับอะไรนี้ต้องระวังนะครับเด็กๆครับ
ใช่
ต้องล้างมือต้องมี
ขนาดหุ่นยนต์ยังต้องฉีดยาฆ่าเชื้อเลยไหมคะ
ใช่มีสเปรย์แอลกอฮอล์มีเจลแอลกอฮอล์หรือว่ามีสบู่ไว้ล้างมือตลอดเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะสบู่เนี่ยง่ายๆที่สุดนะกลับถึงบ้านก็
อืม
รีบล้างสบู่แล้วก็ตอนล้างมือด้วยสบู่เนี่ยเด็กก็จะรู้วิธีการใช่ไหมคะเพราะเด็กบางคนบอกหืมเก่งมากเลยนะล้างซอกนิ้วแล้วก็นิ้วมือเล็บข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเขาเก่งมากรู้วิธีการล้างอย่างสะอาดนะคะแล้วก็ไม่ใช่
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ อืม ใช่ครับ เนี่ยแหละ ติด
ล้างแป๊บเดียวด้วยนะเขาล้างแบบ
ใช่ใช่ครับ
ร้องเพลง Happy Birthday ก็ได้นกประหลอดก็ได้สักสองรอบก็คือสะอาด
ครับ สองรอบ
นะคะ
ครับ
อืม
ก็จะได้นะครับ
แล้วก็เช็ดมือให้แห้ง อ่ะ
เด็กๆเดี๋ยวนี้เขารู้นะเขารู้ว่าต้องล้างมือยังไงนะครับเอามือมาประกบกันขั้นแรก
เนี่ย เราต้องระวัง ใช่ อืม
ล้างที่ฝ่ามือเอาถูตรงซอกนิ้วนี่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ นั่นแหละเด็กๆเขาเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระวังสุดขีดแล้วนะเด็กๆค่ะนะอันนี้ขั้นสูงสุดแล้วค่ะ
ครับ ครับ
เราจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
ช่วงสนุกจัง ฟังนิทาน
ครับ